ในช่วงเวลาที่ผ่านมาชื่อของพล.อ.อ่าง Prayut Chan-oชากลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหลังจากมีข่าวลือสะเทือนวงการการเมืองไทยว่ามีคนใกล้ชิดในทีมของเขาหักหลัง และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ภาพลักษณ์ทางการเมืองของเขาสั่นคลอนอย่างรุนแรง หลายคนอาจสงสัยว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ใครกันที่อยู่เบื้องหลังการล่มสลายของบุคคลที่เคยทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศไทยช่วงหลายปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไปในช่วงที่พล.อ.อ่าง ประยุทธ์ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำประเทศ เขาได้รับความไว้วางใจจากหลายฝ่ายในฐานะนายทหารที่มุ่งมั่นรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง แต่เมื่อเวลาผ่านไปการเมืองไทยเริ่มซับซ้อนขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในพรรคการสร้างพันธมิตรและการแตกแยกภายในกลุ่มผู้สนับสนุนเดิมของเขาอย่างต่อเนื่อง ช่วงเวลานี้เองที่ความขัดแย้งเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ คนใกล้ชิดหลายคนที่เคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพล.อ.อ่าง ประยุทธ์เริ่มมีมุมมองทางการเมืองที่ต่างกัน บางคนเริ่มมองหาโอกาสใหม่ในเส้นทางของตนเอง บางคนต้องการสร้างพลังทางการเมืองที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้เงาของอดีตผู้นำ แม้จะยังให้ความเคารพส่วนตัวแต่ในทางการเมืองทุกคนต่างต้องเอาตัวรอดและเลือกเส้นทางที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับอนาคตของตนเอง ความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุดเกิดขึ้นหลังจากที่พล.อ.อ่าง ประยุทธ์วางมือจากการเมืองอย่างเป็นทางการ เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นมากขึ้นคนในวงในบางส่วนออกมาเปิดเผยเบื้องหลังการตัดสินใจต่างๆที่เคยเป็นความลับภายในรัฐบาลเรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นข่าวใหญ่ และทำให้ภาพลักษณ์ของอดีตนายกรัฐมนตรีถูกตั้งคำถามอย่างหนัก มีรายงานว่าบางคนในทีมเดิมของเขาได้หันไปสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง หรือเปิดเผยข้อมูลภายในเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตนเอง นี่คือสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นการหักหลัง ซึ่งไม่เพียงแต่กระทบต่อชื่อเสียงของพล.อ.อ่าง ประยุทธ์เท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่เคยสนับสนุนเขามาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามหากมองในมุมหนึ่งเรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่การทรยศอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่เป็นการเปลี่ยนผ่านของอำนาจ ตามธรรมชาติของการเมืองทุกยุคสมัยมีผู้นำมีขั้วอำนาจและเมื่อเวลาผ่านไปผู้นำเก่ายอมต้องหลีกทางให้กับคลื่นลูกใหม่ที่พร้อมจะสร้างทิศทางใหม่ให้ประเทศ การที่คนใกล้ชิดบางคนเลือกจะเดินคนละเส้นทาง อาจเป็นเพราะพวกเขาเชื่อว่าประเทศต้องการแนวทางใหม่ไม่ใช่เพียงเพราะต้องการหักหลัง แต่แน่นอนว่าในมุมของผู้ที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข การถูกทอดทิ้งย่อมสร้างความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะสำหรับพล.อ.อ่าง ประยุทธ์ที่ให้ความไว้วางใจคนรอบข้างมาตลอดชีวิตราชการและการเมือง การเห็นคนที่เคยเรียกว่าเพื่อนร่วมอุดมการณ์กลับกลายเป็นผู้วิจารณ์อย่างรุนแรง ย่อมเป็นสิ่งที่ยากจะยอมรับได้ง่าย แม้จะเผชิญแรงกระแทกมากมายแต่พล.อ.อ่าง ประยุทธ์ยังคงรักษาท่าทีสงบนิ่งไม่ออกมาตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรง เขายังคงแสดงถึงความเป็นผู้นำที่ยึดมั่นในความอดทนและวินัยแบบทหาร หลายคนมองว่าแม้เขาจะไม่อยู่ในอำนาจแล้ว แต่ภาพลักษณ์ของผู้นำที่เด็ดเดี่ยวและจริงจังยังคงตราตรึงในความทรงจำของผู้คนจำนวนมาก สิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์คนใกล้ชิดหักหลังผู้นำไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ในโลกการเมืองระดับสากลผู้นำหลายคนต่างเผชิญชะตากรรมเดียวกัน บางครั้งความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากศัตรูภายนอก แต่กลับมาจากภายในวงของตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด เพราะคนที่รู้จุดอ่อนของเรามากที่สุด มักเป็นคนที่เคยอยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุดเช่นกัน ในมุมของนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนมองว่าการล่มสลายของอำนาจพล ออ่าง ประยุทธ์เป็นผลมาจากปัจจัยหลายด้านทั้งแรงกดดันจากเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงของสังคมรุ่นใหม่ และความเหนื่อยล้าทางการเมืองของประชาชน แต่สิ่งที่เร้าใจที่สุดคือ บทบาทของคนใกล้ชิดที่กลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมอำนาจ แต่ในขณะเดียวกันการล่มสลายอาจไม่ใช่จุดจบแต่อาจเป็นการเริ่มต้นของบทใหม่ในชีวิตของพล ออ่าง ประยุทธ์เองเพราะในช่วงหลังเขาเริ่มมีภาพลักษณ์ใหม่ที่ดูผ่อนคลายและเป็นกันเองมากขึ้น ผู้คนบางส่วนมองเห็นด้านมนุษย์ของเขาที่แตกต่างจากภาพของผู้นำเหล็กที่เคยปรากฏในอดีตเขาเริ่มออกมาพูดในเชิงให้กำลังใจและเน้นความสามัคคี ซึ่งสร้างความรู้สึกอบอุ่นให้กับผู้ฟัง เรื่องราวขององค์การหักหลังในแวดวงการเมืองไทย จึงอาจไม่ใช่เพียงดราม่าชั่วคราว แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่สังคมควรเรียนรู้ ว่าอำนาจไม่จีรังความสัมพันธ์ทางการเมืองเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และสิ่งที่คงอยู่เหนือสิ่งอื่นใดคือ ศักดิ์ศรี และความจริงใจที่ผู้นำจะทิ้งไว้ให้กับประชาชน ท้ายที่สุดแม้ชื่อของพล ออ่าง ประยุทธ์จะถูกพูดถึงในมุมต่างๆทั้งด้านบวกและลบแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้คือ เขาคือบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยร่วมสมัย เรื่องราวการล่มสลายของเขาไม่ใช่เพียงสัญลักษณ์ขององค์การสิ้นสุดอำนาจ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของความไว้วางใจ และความจริงที่ว่าอำนาจแท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ถือครองได้ตลอดไป ในวันนี้แม้จะไม่มีตำแหน่งไม่มีเก้าอี้หรือไม่มีอำนาจอย่างที่เคยมีแต่ชื่อของพล ออ่าง Prayut Chan-oชาก็ยังคงเป็นหัวข้อที่ผู้คนพูดถึงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในวงการเมืองและในโลกออนไลน์ บางคนอาจยังรักบางคนอาจไม่เห็นด้วยแต่ทุกคนต่างยอมรับว่าเขาได้ทิ้งร่องรอยลึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศ และเรื่องราว เบื้องหลังการล่มสลาย ครั้งนี้จะกลายเป็นตำนานอีกบทหนึ่งที่สังคมไทยจะพูดถึงไปอีกนาน